คลิปนี้ก็เป็น คลิปสอนการวิดพื้นนะครับสำหรับเจ๊แจง โดยของรางวัลก็เป็น สวนน้ำนะครับ Cartoon Network 1 วัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Push up นะครับหลักๆ มีประมาณ 4 แบบนะครับก็อาจจะมีแบบแตกต่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยอยู่ 4 แบบครับ แบบแรกเลยนะครับ Basic Push Up ก็คือ <coughs> Plank นะครับแล้วก็ หัวไหล่อยู่ตรงแนวเดียวกับมือ ครับ plank แล้วก็ หัวไหล่ มือกว้างกว่าหัวไหล่นะครับแล้วก็ลงไปอย่างน้อย 90 องศานะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานี่คือแบบ อันนี้คือ basic push up นะครับหรือว่าจะลงไป เกือบถึงพื้นก็ได้ครับแล้วแต่ basic คือ แขนกว้างหัวไหล่แล้วดึงเข้ามานี่คือแบบแรกนะครับแบบ2เนี่ยคือมือเท่ากับหัวไหล่นะครับแต่อันนี้เป็นการ push เอา tricep นะครับคือมันจะเป็นเรื่องของ tricep ของเรานะจะไปข้างลำตัวแบบนี้นะครับ ข้างหน้า แบบนี้ เพื่อ ข้อศอกแนวลำตัวอันนี้คือแบบที่2ครับ แบบที่3ทำอะไรวะ อ๋อ Diamond Push Up นะครับ ก็คือทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่คือ Diamond Push Up นะครับ แต่เบสิกก็คือมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อที่แบบ แตกต่างส่วนกันไปเองนะครับ แต่คอนเซ็ปต์ก็คือต้องให้ตัวตรง maintain plank posture นะครับ แล้วก็แบบที่ 4 เป็นแบบเช่าหลินนะครับ แบบเช่าหลินก็คือ มันจะได้ strength แล้วก็ flexible ไปด้วยกันนะครับ ก็มี ม้วนหน้ากับม้วนหลังแบบนี้นะครับสำหรับแบบเช่าหลิน แบบเช่าหลินมือห่างนะครับ ขาห่างครับ แล้วก็ลงไปครับ ขึ้นลงมา แบบนี้ครับ อันนี้กลับแล้วก็ กลับครับ ก็แบบ หลักๆก็มี 4 อันนะครับอันนี้เรามาเริ่มเลยกัน step by step แต่ว่า คอนเซปต์เหมือนกันครับใน4แบบเช่าหลินจะแตกต่างกันเพราะต้องการ มันต้องใช้ความแข็งแรงเข้ามาเพราะนั้นเลยพูดถึง3อย่างแรกนะครับก็คือมือเท่าไป tricep นะครับDiamond Push Up แล้วก็ Push up ปกติวิดพื้นปกตินะครับสามอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่า maintain plank ส่วน เชาหลินนั้นมันต้องการ ความแข็งแรงของหัวไหล่โดยรอบนะครับ แล้วก็หน้าอก อันนั้นเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน ไว้วันหลังนี่พูดถึง push up ปกตินะครับ สิ่งที่เจต้องการก็คือ progression นะครับ เจต้องเผื่อ เพราะว่าปกติแล้วเจพยายามจะทำ full push up แล้วเจไม่ไปผ่านไม่ไปถึงจุดกล้ามเนื้อ จุดหนึ่ง ซึ่งให้กล้ามเนื้อนั้นมันจะไม่แข็งแรงขึ้นนั่นก็หมายว่าเจไม่สามารถที่จะ push up ได้ Simply speaking เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับ หมายความว่า เจลงไปนะครับ แต่ว่าไม่สามารถลงถึง คือเจถ้าลงผ่านเราไม่สามารถจะดึงขึ้นมาได้ คือกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรงนั่นเอง นะครับ เพราะมันต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ในการดันกลับขึ้นมา เช่น ลงไปเนี่ยต้องรีบดันขึ้นมาเพราะว่าเจรู้ว่าถ้าลงเลยผ่านจุดนี้เนี่ยอันนี้ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ กล้ามเนื้อ ช่วงอกกับหัวไหล่นี้ไม่แข็งแรงที่จะดันมันกลับขึ้นมาได้เพราะนั้นเจก็ไม่ลงผ่านไปจุด คือไม่เลยผ่านจุดนี้ไป ทำให้กล้ามเนื้อช่วงนั้นเนี่ย มันไม่พัฒนาขึ้น ก็จะไม่สามารถทำได้อย่างนี้ เพราะว่ามันไม่พัฒนากล้ามเนื้อตรงนั้นเลย วิธีนี่คือวิธีแก้ครับ วิธีแก้วิธีที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากหัวเข่าครับ เริ่มจาก push up หัวเข่า ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ diamond push up อาจจะยากนิดหนึ่งแนะนำให้ เริ่มจากมาตรฐานก่อนนะครับ แล้วก็ มาแบบ tricep แล้วค่อยไป diamond push up ก็ ลองสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะครับ ลองดู แต่คอนเซ็ปต์คือ อยู่บนหัวเข่าครับ แค่นั้นเอง ถ้าเจ็บเอาผ้าหาผ้ารองนะครับ แล้วก็ ตัวแข็งครับ เกร็งหน้าท้อง ให้ลงไปครับแบบนี้ สองทีครับ แล้วก็พัก 30 วิ เริ่มใหม่ครับ หนึ่ง สองครับ แล้วก็พัก 50 วิ ทั้งหมด 5 เซตครับ เอ้ย พัก 30 วินะ 2 ทีพัก 30 วิ ก็ต้องลองทำอย่างนี้ก่อนครับ แบบง่ายๆ แล้วก็ ลองเพิ่มเป็น 3 ที นะครับ พัก 30 วิ ลองดูแต่เริ่มจาก 2 ทีฮะ 2 ทีก่อน แล้วก็ลองเป็น 3 ทีดู นะครับ แล้วก็ นี่คือขั้นแรก แล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าทำได้แล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม คือตอนแรกๆเริ่มจาก สองทีนะครับ พัก30 วิแล้วก็ 5 เซต ต่อไปเนี่ยก็เริ่มเป็น 3 ที ครับ 5 เซต แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เริ่มได้แล้วก็แบบเป็น 4 ที 4 เซต คือให้อยู่ประมาณ 12-15 ทีนะครับ เซตทั้งหมด แล้วพัก 30 วิ แล้วสุดท้ายก็คือรวดเดียวไปเลย นั่นคือ progression แล้วก็อีก step หนึ่ง อุ้ยเข็ม อันตรายมากนะครับอันนี้ อีก step หนึ่งนะครับสำหรับ เวลาขึ้น plank อีก step หนึ่งคือไออยู่บนหัวเข่าเนี่ยไม่มีปัญหาพออีกอันนึงเนี่ย trick อีก trick หนึ่งที่ทำในการฝึกกล้ามเนื้อนะครับให้มันเป็นไปได้เนี่ย ก็คือสมมติว่า เวลาที่จาก step จากหัวเข่าขึ้นมา full plank นะครับเวลาที่บางทีลงขึ้นไปเนี่ยเราไม่สามารถขึ้นได้เลย นะครับ สิ่งที่ทำก็คืออย่างนี้ครับ เราทำทั้งหมด8ทีนะครับ3เซต ทำแบบนี้ครับ นี่คืออีก trick หนึ่งนะครับสำหรับการ step ขึ้นมา วิธีทำก็คือสมมุติว่าผม วิดพื้นนะครับสมมติว่าท่าไหนก็ได้แล้วแต่แล้วทำ8ทีนะครับอย่างเช่นผมทำอันนี้ครับ สมมติว่าผมทำได้4ทีทั้งหมด 1 2 3 4แต่อันนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถลงได้นะครับให้ลงครับ5ครับเน้นตอนลงครับแล้วก็ เน้นตอนลงครับ6เน้นตอนลง7แล้วก็8คือเน้นเฉพาะตอนลง กล้ามเนื้อมันจะได้ทำงานด้วยนะครับตอนนั้นแต่ว่านี่เป็นอีกทริคหนึ่งคือ ฝึกกล้ามเนื้อเฉพาะตอนขาลงแล้วเดี๋ยวพอมันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆมันค่อยๆเสริมสร้างมาแล้วก็ เราก็สามารถขึ้นไปได้นะครับก็คือ ระหว่าง step up จากหัวเข่าไปท่าเต็มนะครับถ้าทำไม่ได้ คือเราทำ8ทีต่อ1 3เซตนะครับ ถ้าทำไม่ได้ให้เติม เฉพาะขาลงอย่างเดียวนะครับเฉพาะขาลงเดียวให้ครบ8แล้วก็พัก30วินะครับแล้วก็ต่อ30ถึง45วินะครับแล้วแต่ ก็ สุดท้ายก็จะสามารถกลับมาเป็น full push up ได้นะครับก็ เจก็ต้องค่อยๆฝึกไปครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับเพราะฉะนั้น การเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็ไม่ใช่แค่นึกก็ทำได้นะครับ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะครับก็ต้อง นิดนึง ก็ต้องเข้าใจมันนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อก็เหมือนต้นไม้ครับมันไม่ได้ปลูกเราไม่ได้ปลูกถั่วงอกวันนี้เราเป็นถั่วเขียวเลย ถ้าเรารีบกินมันก่อนมันก็เป็นแค่ถั่วงอกนะครับ เราก็ต้องแบบค่อยๆดูแลมันจนมันเป็นต้นถั่วเขียวแล้วมันออกลูกมาเป็นออกเม็ดมาเป็นถั่วเขียวให้เรากินได้ มันอยู่ระยะเวลาครับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็ต้อง ใช้เวลานิดนึง ก็น่าจะประมาณ3เดือนนะครับกว่าจะเห็นการพัฒนาก็ โปรตีนให้ถึงครับแล้วก็ บริหารกล้ามเนื้อครับ ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้แหละ สู้ๆ Spider-Man